ใครมากดกินเนี่ยเอ้ยอยู่แล้ว
ได้ข่าวว่ามีห้างใหม่เปิดอะไปป่ะตรงนั้น
ไหนพาไปหน่อย
ไกลหน่อย
อืมพาไปหน่อย ไกลมากไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะเย็นแล้วทำไมมันเย็นไวจัง
ไอ้น่ะตื่นเช้าอีกน่ะ
เอ้าก็กว่าจะนอนเมื่อวานนี้กว่าจะนอนรู้ไหมว่านอนตอนหกโมง นี่เย็นแล้วตื่นเย็นไงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเดินห้างก็
ไม่รู้
ไม่ง่วงหรอกเดี๋ยวค่อยนอนอีกทีเที่ยง พาไปแล้ว แล้ว
ไกลมากเข้าข้ามภูเขาไปเลยน่ะ
เออ เดินดีไม่เป็นเนี่ยทำไมต้องกระโดดด้วย ทางนี้หรอ เฮ้ยจริงด้วยทางที่เขากำลังทำเปิดแล้ว นอนก่อนดิ
ชักช้า นั่นเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
ไม่เห็นไหนไม่เห็น
ซ้ายมือ
ใช้มือ เห็นแต่แม่น้ำ ไหนเอ้านี่เหรอมองไม่เห็นน่ะ
ไปดูซิว่ามีคุกกี้มิวขายหรือเปล่า
คุกกี้มิวไม่มีหรอก เอ้ยประตูปิดอ่ะน่ะไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยหายไปไหน เจ้าของน้ำแมคโดนัลล์มานี่
มานี่ลงมานี่
มานี่ อันนี้ร้านเนี่ยทำไมมันเป็นรองเท้า
ว่า ร้านขายแฟชั่น
แต่ทำไมเป็นรองเท้า ไม่มีรองเท้าด้วย
รองเท้าก็เป็นแฟชั่น
อ๋ออย่างนี้นี่เอง น้ำเยอะอะไปหน่อยไหม อุ้ยที่นี่สวยอะทันดี ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยเหรอ
ใช่
ทำไมคนไม่มีอ่ะ หรือว่าคนในตลาดยังไม่รู้อ๋อ
ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดให้ใครยังไม่รับสมัคร
อ๋อยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการอ๋อมันมืดหรือเปล่าคนนี้ไม่มา
เปิดไม่ยังเปิดยังไม่เป็นทางการยังไม่ยังไม่ค่อยมีใครรู้
อันนี้พนักงานอืม มีผลไม้ด้วย
แต่ตรงนี้ ของก็เยอะอยู่
อือฮึ สอนฉัน เฮ้ยมีขนมด้วยน่ากิน
เออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึงด้วยจะเอาจะไปบอกจะไปบอกคน
อะไรยังไง
บอกคนในหมู่บ้านว่าจะ renovate เมืองใหม่ทั้งหมดเลย
เหรอโอเคโอเคแล้วทำไมถึงต้องรีโนเวท
มัน มันดูมีของน้อยมีแค่ตลาดกับร้านแค่นั้นแหละ
เหรอจะช่างชวนอื่นเพิ่มไหมเหรอ
เยอะอยู่เยอะมากเลย
ทำไมมันมีน้ำสารเคมีเอ๊ะน้ำเอนเดอร์แมนน้ำชายานแล้วก็น้ำพระนาทิแล้วก็น้ำสีฟ้ามันจะกินได้เหรอมีแต่น้ำแปะๆน้ำสีฟ้าอะยังพอกินได้แต่น้ำสารเคมีเอ๊ะเอนเดอร์แมนคีเปอร์แล้วก็พระนาทิมันจะกินได้ยังไง
กินได้ มันเป็นตัวแทนมันเป็นแบบ รูปเฉยๆอันนี้ก็แค่อันนี้ก็แค่น้ำยาล้างจานอันเนี้ย
ฮะ นั้นนายอันการกินได้ด้วยเหรอ
อันนี้น้ำยาอันอันหลังสุดฟ้าจะล้างจานอันอันที่สองน้ำส้มอันที่สามน้ำเขียวอันนี้ไออันนี้คือน้ำองุ่นอันนี้ก็คือน้ำ เอ่อน้ำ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 อะไรก็ช่างเถอะ
แต่มันเป็นสารเคมีเอ๊ะนะแล้วนั้นนายล้างจานมันกินได้ด้วยเหรอ
กินได้
ขนมฟันพยัญเชวางไว้แบบนี้มันจะไม่แข็งตนตีหัวหมาแตกได้เหรอ
เบเกอร์เนี่ยตีมามาแต่กัน
เหรอ
ไอ้บาเก็ตมันคือบาเก็ต
เอองั้นซื้อของหน่อยเฮ้ยซื้อของให้หน่อยได้ไหมไม่มีเงิน
เรียกว่าขนมปัง ไม่ได้เอาเงินมา
เหรอเดี๋ยวมาทำเพื่อ
โอ้ชวนมาดูไม่ได้ชวนมาซื้อ
อ่าอ่า
ไปเถอะไปตลาด
ทำไมห้องน้ำมีแค่ห้องน้ำชายห้องเดียวอ่ะทำไมไม่มีห้องน้ำหญิง
ผู้หญิงเขาไม่ให้เข้า
อ๋อแต่ห้างส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเข้าเฮ้ยทำไมห้องน้ำนี้ไม่มีประตูอ่ะ
เออว่ะ อ๋อเออประตูยังไม่มาส่ง
ห้องนี้มี
ห้องห้องห้องนี้พอดีเออลูกค้าลูกค้านั่งขี้อยู่เบ่งเบ่งเบ่งไม่ออกเลยถีบประตูแตก
อ๋อ อ๋อขอนขัดตลาดเหรอ
คุณยังไม่มาใช่
อ่ะเดี๋ยวก็มาใช่ไหม
ไม่เจอห้องห้องนี้แหละ ไปนอนกันดีกว่าขึ้นแล้ว
ไปแจ้งเตือนให้ชาวบ้านรู้ก่อนดีกว่าไหมเอ๊ะไปนอนก่อนก็ดีนะเผื่อชาวบ้านไม่อยากรู้
ไม่น่าไม่มีใครมาเดินตลาดตอนกลางคืนหรอกมั้ย
โอเค แต่เมื่อกี้ยันเห็นคนเต็มนี้นะ
นั่นมันแค่ส่วนหนึ่ง
เหรอ แต่คนพวกนี้แต่คนพวกนั้นก็เห็นมานานนะเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ไปไปร้าน กลับไปก่อน
ตั้งแต่
กลับไปก่อน กลับไปก่อนเลยเดี๋ยวไปดูร้าน
เมื่อวานแล้วนะ เหรอไม่กล้า บอกคนในหมู่บ้านเลย เจ้าของน้ำแมคโดนัลด์อยู่ไหน กลับไปร้านอีกแล้วเหรอ กลับบ้านก่อนไหมดึกแล้ว
ได้ ปิดร้านดีกว่า
ไปไป กลับบ้านก่อน ไม่ต้องปิดลูกชาขาอยู่จะปิดทำไม
ปิดให้มันเหลือน้อยลง หนาวหน้าหนาวแล้วดิ
หน้าร้อนแล้วหน้าหนาวที่ไหน
หนาว
ร้อนจะตาย
หน้าร้อนหน้าร้อนนะมิถุนา เอ้ยหน้าร้อนเมษานี่หว่า
ไม่ ประเทศไทยอะมีอยู่แค่หน้าเดียวคือหน้าร้อน หน้าร้อนมาก แล้วก็หน้าร้อนจนตับแตก
อันนั้นมีสามอันนั้นมีสามฤดูนะ
เออช่างมันเถอะ กลับบ้านไปนอนก่อน
อืม
รีโนเวทบ้านใหม่เหรอ
รอบที่สาม
เฮ้ย ยังไม่นอนเลย นอนดีกว่ารอเช้า โอ้ยเช้าแล้วเหรอ ไปหาเจ้าของร้านแมคโดนัลด์ดีกว่า เร็วไปประกาศบอก
ไม่ไหวเสียงไม่ไหวประกาศให้หน่อย
เออก็ได้
ไปไป
ประกาศว่าอะไรนะยืนแล้ว
กล่าวว่าจะ renovate เมืองใหม่ทั้งเมือง
ไม่ประกาศใช่ไหม
ไม่งั้นใครก็จะไปยุ่งนะ
เออประกาศให้ก็
มา
ประกาศบนไหน
ยังไง ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
เอาประกาศบนนี้ไม่ได้หรอเผื่อคนจะได้ยิน
เอาดิเอาดิปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเออว่ายแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย ขึ้นมาด้วยกันนี่
เป็นปลาแซลมอนนั่นแหละว่ายว่ายทวนน้ำขึ้นไปนะเออนั่นแหละ
ประกาศประกาศเมืองเราจะรีโนเวทเมืองใหม่ทั้งหมดเลย ยกเว้นตลาดกับร้านแมคโดนัลด์เมืองนี้จะชั่นเมืองขึ้นมาอีกใช่ไหมเจ้าของร้านแมคโดนัลด์
ใช่
จะช่างคนต่างๆมาเพิ่มเราจะรีโนเวทเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เมืองนี้ดูสวยขึ้นเพราะเมืองนี้เริ่มมีคนมาเยอะขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยคนเยอะ
อืม
จบการประกาศไว้เพียงเท่านี้ เจ้าของร้านแมคโดนัลด์ไปเดินห้างต่อไหม
เกือบตายเกือบตาย
ขึ้นมา ไปเดินห้างต่อไหมเออยุ่งไปงานทำไมไปซื้อของในห้างกัน
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาเงิน
อืมไปเอาด้วยไปเอาด้วย เฮ้ยขโมยขโมย ไปเอาอยู่บ้านตัวเองดิเอาเงินมาเลย ขโมยเงิน
มันไม่มีสักบาท
ยีนะยังเหลืออยู่อย่างเงิน เอาเงินมาให้ด้วย ไปด้วยเมียหนูแค่ช้อนเหรียญเงินเนี่ย ไปด้วยชี เจ้าของน้ำแมคโดนัลด์ได้ยินไหม
มาตาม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 มา
ไปเอาเงินด้วย เฮ้ยนี่มันผิดบ้าน
ไม่มีสักบาท
มีอยู่แค่ช้อนเหรียญเงินเนี่ย เร็วนะ หน่อยเดี๋ยวขโมยหน่อย เร็วเร็ว เร็วเร็ว อุ้ยขอหมูตัวนึงได้ไหม
อืม แพงนะเอาไปดิ
อืม
มีเงินได้ได้อยู่สองร้อยกว่าบาท
เร็วไปเร็วอยู่ไหนเนี่ย
น้ำก่อน
ฮะ
กินน้ำแป๊บ
เหรอ
มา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  ไม่ปิดประตูห้องน้ำ
ไอ้เจ้าของน้ำแมคโดนัลด์อยู่ๆก็มีเงินน่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้เข้าไปในบ้านเนี่ยแล้วก็ขโมยเงินใครมาก็ไม่รู้หัวขาวๆหัวขาวๆมีตาฉอนฉี่อ่ะ ขโมยมาสิบเอ็ดเหรียญทอน
ว่าไงนะ อืมอืมว่าไงนะ
หัวขาวๆมีตาสีฟ้ากับสีแดงแต่เชื้อ ฉี่ยันเกือบหมด
คุ้นๆว่ะไม่รู้ใครไม่รู้จักเลยจริง
เดี๋ยวยันอยู่กันกัน
ๆมีเงินไหมมีเงินนะ
เฮ้ยวันนี้ไม่ขายของเหรอ
การมีเงินนะ
วันนี้ไม่ ไม่มีมีอยู่แค่เนี้ย เฮ้ยรอเล่นมีมีมี
เออเอาไป
ขอบคุณนะ
เครื่องนี้ เป็นห้าง
วันนี้ไม่ขายของเหรอ
มีพนักงานอยู่จะไปขายได้ไหม
มาถึงเราเนี่ยไม่ขายของเนาะไม่เดี๋ยวก็ไม่มีเงิน
ถามตัวเองดิ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ไม่มีเงินจะจ่ายค่าเช่าที่แล้ว เออไม่ขอขอไม่จ่ายค่าเช่าที่มั้ยพอดีไม่มีเงิน
เรื่องมัน เรื่องมันเศร้าเอาโค้กไปกินสักขวดไหม
ไม่อะเดี๋ยวแล้วจะยี่ซื้อยี่กลับบ้าน เนี่ย เครียดแล้วเนี่ย เออทำไม ห้างมันคุ้นคุ้นเหมือนสถานีรถไฟ
เออน่ะ คนสร้างเขาคนสร้างที่นี่เขาก็คิดไม่ออกเสียว่าจะสร้างอะไรแค่นั้นแหละ
เหรอ เฮ้ยขออยากทุไอ้ห้างน่ะขอทุหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอยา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 เฮ้ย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 
ขอทุหน่อย เอาไม่ทุก็ อย่างนี้เราจะต้องทำไงนะเอายกเข็นไปชิ เอายกเข็นเอาตะกร้าไปทำไมอ่ะ มันไม่พอ ไปเอายกเข็นไป ถือเอาไปเอาไป นี่เอาไปใส่ของเอาไป
หนัก
ชื่ออะไรนะ เอาเค้กไหม มีเงินอยู่ตั้งเยอะซื้อหมกนี่เลยดีกว่าหิว อาชัย ชัยยกเข็น ทำไมมันใส่ไม่เห็นได้อ่ะ เอานี่เพิ่มด้วย ไม่ต้องใช้หรอกยกเข็น
เออเออเลย อย่านะตรงนี้อย่านะตรงตรงนี้ของสงวนห้ามซื้อหมด
เออไม่ซื้อหรอกซื้อแค่นี้ไปคิดเงินดีกว่า เอ้าทำไมตรงนี้มันไม่มีคน อ่า คิดเงิน
ทั้งหมดได้จะประมาณ
ทันเนี่ย
ทั้งหมดได้จะประมาณ
เฮ้ยยังไม่ให้เขาเลยอ่ะเอาไป
สิบเหรียญ
เอาไป ให้ของไปก่อนให้เขาเอาไปคิดเงินเฮ้ยเผลอโยนหมูให้ไม่เป็นไร ทั้งหมดนี่เท่าไหร่ฮะฮะหมดนี่เท่าไหร่
ทั้งหมดนี่
ตอบมา
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท มีหนึ่งร้อยบาทเท่ากับกี่เหรียญทอนอ่ะ
ก็น่าจะประมาณ
ห้าสิบเหรียญทอนเหรอ
สามสิบ เออสามสิบ
เฮ้ยเหรียญทอนมันเหรียญสองบาทอาสามสิบ สามสิบใช่ไหม
สามสิบเหรียญ มีไหมมีเงินไหม
อามีอยู่อ่ะแบ่งกันคนละสิบห้าเหรียญมะ
ได้
อ่าสิบห้าเหรียญ
ไม่มีสิบห้า ไม่มีสิบห้าเหรียญ
นี่สิบห้าเหรียญจ่ายให้ด้วย
อ๋อก็ได้
ไม่มีหรอกอ่ะเดี๋ยวจ่ายให้หมดอ่ะเอาไป
เออ
พอไหม ฮะพอไหม
เอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ยจ่ายให้แล้วจ่ายแล้ว พอไหมเนี่ยหมดเนี่ย
เงียบแสดงว่าพอ
ไม่ใช่ว่าเป็นใบ้เหรอ ไปคาเฟ่ต่อดีกว่า
เออ
คาเฟ่ไม่มีคน
แล้ว บอกว่ายังไม่เปิด
อ้าวเหรอ คาเฟ่ตู้เย็นของคาเฟ่ก็ไม่มีร้านเชือกก็ไม่มี แล้วทำไมชั้นห้ามันมีอยู่แค่สองร้านเนี่ยหรือว่าร้านอื่นจะเพิ่มมาทีหลังนะ ร้านอื่นจะมาตอนเปิดเหรอ
ก็บอกว่าจะ ก็บอกว่าจะรีใหม่หมดไง
เหรอ แต่ในห้างนี่มันขึ้นทางเฉะไม่ใช่เหรอทำไมของมันมีแค่เนี้ย
ก็ก็มันเพิ่งทำเสร็จไง
เออช่างมันเถอะ
ตอน มันมาจางที่ก็ยังไม่ค่อยเยอะ
ไปดีกว่า
ประตูห้างก็ไม่ปิด
เออมันไม่ใช่ประตูอัตโนมัติเหรอ
มันเป็นประตูอัตโนมือนะคะ
ไปขายของต่อดีกว่า นั่นมันเมฆฝนหรือเปล่านะ เจ้าของน้ำแมคโดนัลด์อยู่ที่นี่มาตั้งหลายวันแล้วทำไมฝนมันยังไม่ตกอีก ไปขายของต่อดีกว่า เจ้าของน้ำ เอ้า ไม่ตามมาเหรอ เออช่างมันขายของต่อดีกว่า หันหน้ามาหาก้น นี่หันหน้ามาตรงนี้ ตรงนี้ เงยหน้าขึ้น เออ หันตน
มาร์กไว้ มาร์กไว้เลย
ขา ขาเอ็มไม่ตน ขาไม่ตน
โหอะไรครับนั่น
ไม่ไม่ไม่เออเออเออแบบนี้ก็หันหน้ามา หันหน้ามา เออ
เล็งตรงโซฟาเล็งตรงโซฟา
หนึ่ง สอง